มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปลี่ยนลุคจำแทบไม่ได้ค่ะ แต้วณฐพรเปลี่ยนลุคนะคะ นับวันดีกรีความเซ็กซี่เริ่มทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับนางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรัก ที่พักหลังมานี้นอกจากความสดใสจากรอยยิ้มของเธอที่มีให้เห็นอยู่บ่อยๆแล้ว เรื่องราวความแซ่บก็มาเสิร์ฟให้แฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรมของแต้วนั้นได้เห็นมากยิ่งขึ้นค่ะ ล่าสุดนะคะแต้วณฐพรก็ทำอินสตาแกรมลุกขึ้นเป็นไฟอีกครั้งหนึ่งเมื่อเจ้าตัวได้ถ่ายแบบชุดสปอร์ตแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองและชุดที่ทำให้ฮือฮาก็คงหนีไม่พ้นชุดสีส้มแสบตา ที่สาวแต้วสวมใส่เป็นเสื้อแขนยาวปกปิดไปทุกสัดส่วนแต่ว่าท่อนล่างนั้นช่างเปรี้ยวเข็ดฟันเพราะว่าเป็นเพียงกางเกงบิกินี่ตัวจิ๋วเผยให้เห็นเรียวขาสวยๆแบบเต็มตากันด้วยค่ะ งานนี้แฟนๆต่างเข้ามากดไลค์กันอย่างถล่มทลายพร้อมบอกด้วยว่าลุคนี้ของแต้วณฐพรนั้น ไม่ได้ทำให้ส้มหยุดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่กลับทำให้หัวใจคนดูหยุดเต้นไปชั่วขณะ เพราะความสวยของเธอมันช่างบาดใจซะจริงๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเวลาฟิสโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ